สวัสดีครับพี่น้องชาวราชมงคลสุวรรณภูมิ ที่เคารพรักทุกท่าน ตลอดระยะเวลา 49 ปี 5 เดือน 16 วันนะครับมาบรรจุเป็นข้าราชการในวันที่ 11 พฤษภาคม 2515 ที่โรงเรียนพนิชการพระนครศรีอยุธยา หรือวิทยาเขตพระนครศรีอยุธยาวาสุกรีก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจนะได้รับการสนับสนุนนะจากผู้บังคับบัญชานะครับ จากพี่พี่เพื่อนเพื่อนและก็น้องๆแล้วก็จากประชาสังคมทั้งหลายทำให้การทำงานของผมดำเนินมา ด้วยความราบรื่นเรียบร้อย โดย ถือเอาว่าทุกคนในที่ทำงานเป็นเสมือนพี่น้อง ก็ มีน้องๆทุกคนจากศูนย์ต่างๆก็มาบอกว่าพี่ไพศาลสมัครอธิการบดีนะ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยสถานการณ์เองมันก็ไม่ค่อยสู้ดีนะ อายุก็ 63 แล้วนะครับ ก็คิดว่าก็ ยังบอกว่าขอวิเคราะห์ดูก่อนขอศึกษาดูก่อนนะครับน้องๆมารบเร้านะก็บอกว่าไม่มีใครนะก็ให้ลง สรรหาอธิการบดี ก็น้องๆทุกศูนย์ก็เห็นพ้องกันอย่างนั้นก็ร่วมมือร่วมใจกันทำงานวางแผน คิดวิสัยทัศน์นโยบายแนวทางในการบริหารมหาวิทยาลัยโดยยึดหลักที่ว่า รวมพลังสมองสองมือของพวกเราทุกคน ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมนำสุวรรณภูมิสู่การเปลี่ยนแปลงแห่งการพัฒนายุคใหม่ ได้รับการสรรหาเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2556 ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่จากแผน กลยุทธ์และมาตรการต่างๆที่จะรวมพลังของพวกเราทุกคนเนี่ย ที่จะเปลี่ยนแปลงกายภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเครื่องมือเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องขวัญกำลังใจของบุคลากรในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของการบริการวิชาการการวิจัย นะและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม นะผมยึดหลักว่า สร้างบ้านให้น่าอยู่สร้างครูบุคลากรให้เป็นผู้รักฟูมฟักผลผลิตให้มีคุณภาพซึมซาบคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัยได้อย่างต่อเนื่อง นะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานในการบริหารมหาลัยของผมนะครับฝากให้ข้อคิดว่าการทำงานใดๆก็ตามให้เต็มที่เต็มใจเต็มเวลาติดตามตรวจสอบตอบสังคมก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จนะครับ ก็คงจะไม่ต้องขยายความเพราะว่าพูดแล้วพวกเราหลายหลายคนก็คงจะจำได้แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติแล้วนะครับ ที่สำคัญนึกถึงตระหนักถึงความกตัญญูรู้คุณต่อแหล่งที่เกิดเนี่ยมันมีความกตัญญูที่สำคัญต่อชีวิตพวกเรากตัญญู ต่อแหล่งที่เกิดแหล่งแรกก็คือกตัญญูต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณของเรานะครับกตัญญูที่สอง ก็คือ เกิดความรู้สติปัญญาก็จะต้องนึกถึงครูอาจารย์สถานศึกษานะครับก็เป็นเรื่องที่ จำเป็นและสำคัญนะครับความกตัญญูต่อแหล่งที่เกิดแหล่งที่3ก็คือกตัญญูต่ออาชีพถิ่นทำกิน อาชีพถิ่นทำกินทำให้เราเลี้ยงดูเลี้ยงตัวเราได้เลี้ยงครอบครัวเราได้เพราะเรามีอาชีพเราก็ต้องกตัญญูต่อสถานที่ต่อองค์กรต่อหน่วยงาน ต่อไปเกิดความสำเร็จในการดำเนินงานดำเนินชีวิตนะครับการดำเนินงานดำเนินชีวิตนี่เป็นเรื่องที่ ทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนึกถึงบุญคุณของคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์เราทั้งหลายนะครับ ความกตัญญู และต่อแหล่งที่เกิดแหล่งที่5นี่ครับก็คือกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ขอเรียนกับน้องๆทุกคนเนี่ยว่า มีความสุขมีความสบายใจถึงแม้ว่าบางครั้งก็จะมีความเหนื่อยท้อแท้บ้างแต่ไม่เคยท้อถอยนะครับ เพราะได้พยายามอุทิศเวลาอุทิศตนให้ทำงานให้มหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่ถึงจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างในบางเรื่อง แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความ เดือดร้อนหรือเกิดความไม่สบายใจ นะครับถ้าทำอะไรได้สบายใจถูกต้อง ตามครรลองของธรรมก็จะต้องทำดังนั้นสิ่งต่างๆก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดียิ่งจากน้องๆทุกคนนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือ ให้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้กับพวกเราทุกคนได้มีความสุขความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าประสบสุขสถาพรคิดหวังสิ่งใดก็ ขอให้สมความปรารถนาและก็ช่วยกันพัฒนามหาลัย ของเราต่อไป สวัสดีครับ